มดลูกโดยปกตินะคะจะมีขนาดประมาณ หนึ่งร้อย กรัมเนาะ เมื่อมีการตั้งครรภ์มดลูกจะขยายได้ตามขนาดตัวและน้ำหนักของทารกในครรภ์จนถึงประมาณ หนึ่ง กิโลกรัมเลยนะคะ หลังจากที่คลอดลูกเสร็จแล้วเนี่ยมดลูกจะค่อยๆหดตัวลงมากลับสู่ขนาดที่ปกติค่ะ ซึ่งในขั้นตอนเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ หก สัปดาห์นะคะ เราจะทราบได้ยังไงว่ามดลูกเข้าอู่แล้ว เมื่อมดลูกเข้าอู่แล้วนะคะ จะไม่สามารถคลำมดลูกบริเวณหน้าท้องได้นะคะ หากเกิน หก สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ ก็แนะนำให้คุณแม่ไปตรวจหลังคลอดกับคุณหมอสูตินรีแพทย์ได้ค่ะ ส่วนการทำหัตถการแผนไทยเพื่อช่วยทำให้มดลูกเข้าอู่ได้เร็วขึ้นนะคะ ก็จะมีการย่างยา ทับหม้อเกลือ อบสมุนไพร แล้วก็การนั่งถ่านนะคะ รวมไปถึงการ นวดยกมดลูกนะคะ แล้วก็การประคบสมุนไพรค่ะ ท่านที่สนใจทำหัตถการชนิดนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ แอดของคลินิก หรือว่าเบอร์โทรของคลินิก ตามข้อมูลที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ ส่วนใครนะคะที่คิดว่าคลิปน่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราคลินิกแพทย์แผนไทยอบอุ่นโรงพยาบาลชุมชนตำบลดอนแก้วค่ะ